สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุคนบ่าวเต๋าเมืองมุกดาเด้อมื้อนี้บ่าวเต๋าก็ลงมาหาปลาคือเก่าครับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเลย เอาไปลุ้นปลาลอบนำกันครับว่ามันสิมีปลาบ่เนาะพี่น้องเลย โอ้ คือหนักแท้ <laughs> อ่า เอาลุ้นไปนำกันครับ อุ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ยเหี้ยของน้ำก็มี <laughs> โอ้ถือกิลีครับหลังนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้เหี่ยออกน้ำ เข้าตา <laughs> พุ่นน่ะพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับปลาย่อน ปลาเริ่มถือว่างเลยครับน้ำลงแห้ง ได้สองเลยเนาะตัวนั้นเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก อื้อเหี่ยงน้ำ เจ็ด แปด ปลาเก่าตัวพี่น้องอ้อนหมานคักหลังนี่ อ่ะลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้คือหนักอะ โอ้ยคือหนักเนาะ พี่น้องละ หลังนี้ได้สี่พี่น้องวันนี้ มันคือเก่าครับ พ่อยามอยู่มื้อนี้ <laughs> เออ หลุดตัวห้อยขาดครับ ครับ โอ้ ออกทางนี้เลยโอ้ นี่ครับเอาหลุดหลังต่อไปพี่น้อง โอ้เน่า ถือซองได้หนึ่งพี่น้องเลย เน่าซ้ำ นี่นะครับ อ่ะหลุดหลังต่อไปครับ เอามาสรุปผลงานนำกันนะครับ พี่น้องนี่แหละครับ โอ้ยปลาเข่งใหญ่ปลากดคังครับพี่น้อง ใส่งามๆเลยประมาณสี่ห้าโลพี่น้องเลย ตัวนี้ แต่ว่าหันบ่เต้าหันบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง คือมาสรุปผลงานเทื่อเดียวเนาะก็คือว่า บ่เต้าถ่ายไว้แล้วผัด เขาเขาเป็นถ่ายรูปนะพี่น้องเป็นโหมดถ่ายรูปครับ บ่เต้าเขาผิด <laughs> อ้าวก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเต๋านำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวเต๋าทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ